สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ เพื่อนรักนักวางแผ
นักวางแผ น <laughs> ค่ะ
น ค่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของพวกเราสองคนเลยนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนชื่อไว้นะคะ
เออ ค่ะ
กาญจนาสุรประพันธ์ เป็นเจ้าของเพจ InsureThings ค่ะ
เอ่อบีมวิภาดาวิชานนท์ค่ะ เป็นเจ้าของเพจ Money Besure ค่ะ
โอเค คือถ้าเกิดว่าใครที่พอได้เห็นแบบเราในช่องในคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าเราคุยเรื่องการเงินเรื่องประกัน
อ่า
กันเยอะแหละ แต่ว่า
<laughs>
ทำไมเราถึงทำซีรีส์นี้อะบีม
คือจริงๆเรามีจุดประสงค์อยากจะแบบเหมือนมาเล่าเรื่องการเงินเรื่องการประกันให้มันแบบเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนแบบเพื่อนสาวมาเมาท์มอยกันไม่อยากให้มันเป็นลุคจริงจังใส่สูทนั่งนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นซีรีส์นี้ขึ้นมา
อ่า ใช่ คือต้องบอกว่าพื้นฐานเราเป็นเพื่อนกันจริงๆเนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เพื่อนที่แกล้งทำ
อ่า
นะคะ ก็เลยอยากมาแบบคุยกันสบายๆมากกว่านะคะ
อ่าใช่
ซึ่งซีรีส์ในวันนี้ อี พี แรกของเรานะคะ เป็นเรื่องของจุดกำเนิดของการประกัน
อ่าใช่
ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกทำเรื่องนี้คะบีม
เพราะว่าเราพูดเรื่องประกันมาหลายหลายอย่างมากหลายเรื่องเนาะอธิบายแผนประกันประโยชน์ของประกันแต่ว่าเราไม่เคยเล่าเลยว่าจุดกำเนิดของประกันเนี่ยคืออะไร
อืม ใช่ค่ะ ก็มาคุยกันสบายๆแล้วกัน แล้วก็
<laughs>
อี พี นี้มีเรื่องเล่ามากมาย เรื่อง เรื่องเล่ามากมายด้วยนะคะ
อ่า
ตั้งแต่แบบเอาเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะคะคือในช่วงการเริ่มต้นเนี่ย
อ่าโอเค
เขาบอกว่าเขามีการบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิล
อ่า
ยุคโอ้ก่อนคริสตกาลนู้นเลยนะคะ เขาบอกว่าในไบเบิลเนี่ยมีเขียนชื่อของโจเซฟ
โจเซฟ
เคยพอได้ยินชื่อนี้บ้างไหม
ไม่
ไม่เคยด้วยนะคะ
<laughs>
คนนับถือพุทธเนาะ
อ่าใช่นับถือพุทธ
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าใครที่นับถือคริสต์ก็น่าจะพอรู้จักโจเซฟกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
โจเซฟเนี่ยก็คือเกิดเหมือนเป็นลูกคนเล็กของบ้านเนาะ โดยที่เขาก็มีพี่ชายคนโตหลายคนเลย อืม แล้วก็โจเซฟเนี่ยเกิดมาเหมือนเป็นเด็กที่พิเศษ เขามี
เขาเป็นใครอ่ะโจเซฟนี่คือเขาเป็นใครอ่ะ
เออเขาเป็นลูกของยาขอบ <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วยาเขาคือใคร
ยาขอบอย่าถามมากกว่านี้
<laughs> โอเคเรากลับไปที่โจเซฟ
อ่ะกลับไปที่โจเซฟนะคะ โจเซฟเนี่ยก็คือเกิดมาแล้วเหมือนมีความสามารถ
อ่า
ในการอ่านเขียน แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการที่จะทำนายความฝัน
อ่าเหมือนแม่หมอ
อืม แต่อันนี้เป็นพ่อหมอ
อ่าโอเคพ่อหมอ
ค่ะ ก็สามารถทำนายความฝันได้ แล้วก็พ่อก็ส่งให้เรียน
อ่า
เนาะ ในขณะที่พี่ชายคนอื่นๆต้องทำงาน
อ่าฮะ
ทำงานแบบทำงานในสวน ทำงานแรงงานนะคะ
พ่อรักลูกไม่เท่ากันให้แค่ลูกคนเล็กเรียนแต่ว่าคนโตทำงาน
ใช่ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ คิดว่าพอพี่ชายพอใจไหม
ไม่พอใจโกรธเป็นเราคือโกรธพ่อนะงอน
อ่าโกรธ โมโห ถูกต้องค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูเนาะในการ์ตูนอะ ชื่อเรื่องว่า
อืม
Joseph King of Dreams จะมีแบบเรื่องราวประมาณเนี้ย
อ่า
ก็หนังสนุกมากไปดูได้นะคะ ก็พี่ชายโกรธปุ๊บ ก็เลยรวมหัวกัน อ่า เขาบอกว่าจะขับไล่โจเซฟออกไปจากบ้านนะคะ
อ่า
ตอนนั้นคิดว่าจะขับไล่ไงดี
ฆ่าทิ้ง
ฆ่า ฆ่าทิ้งไหม
ฆ่าทิ้งให้มันจบจบ
อืมจริงๆใจก็ดูอยากที่จะฆ่าทิ้งเนาะแต่ว่า
แต่
แต่ว่าเขาทำเรื่องที่มันโหดกว่านั้นค่ะ
คือ
ฆ่าทิ้งก็ตายเลยไงอ่าก็เลย
อ่ะ เรื่องก็จบก็คือไม่มีเรื่องเล่าให้เรามาเล่าวันนี้
ใช่ถูกต้องไม่งั้นเราอาจจะไม่ได้พูดแล้วนะคะเขาก็ทำการเอาน้องเนี่ยไปขาย
อ่ะ ไปขาย
อืมไปขายเลยขายเป็นทาส
อ่ะแล้วพ่อไม่งงเหรอน้องหายไปไหน
พ่อไม่งงเพราะว่า พอเออพี่ชายเนี่ยกลับมาบอกว่าน้องเนี่ยโดนหมาป่ากิน
เหมือนศรีธนญชัยปะบ้านเราคือศรีธนญชัย
เออ โดนหมาป่าแบบฆ่าตายไปแล้วนะคะทีนี้พอถูกขายปุ๊บช่วงนั้นนะคะคือเป็นช่วงที่เขาใช้แรงงานทาสกันเยอะเพราะอยู่ในประเทศอียิปต์
อ่ะ อืม อ่า
อียิปต์ก็คือเหมือนกับว่าใช้แรงงานสร้างนู่นสร้างนี่กันใช่ไหมคะแล้วก็ถูกขายไปที่เหมือนทำงานให้ฟาโรห์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าในช่วงที่ทำงานเนี่ยคือเอ้ยความสามารถของโจเซฟเขามีทีเนี้ยให้ดูแลแบบที่บ้านอย่างดีนะคะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่า
สุดท้ายโชคชะตาก็เล่นตลก
<laughs>
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่
เกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวไม่มีเรื่องเล่าอีกนะก็เลยโจเซฟเนี่ยเขาถูกเหมือนใส่ร้าย
ค่ะ
ว่าเขาไปเป็นชู้
ชู้กับใคร
ชู้กับเมียของเจ้าของบ้านเนี้ย
เอ้าก็ต้องโดนฆ่า
อืม ยังไม่โดนฆ่า เพราะเรื่องจะจบนะคะยังไม่โดนฆ่าก็โดนขังคุกไป
อ่า
อืมแต่ว่าช่วงเวลาที่ขังคุกเนี่ยก็มีแบบหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในคุกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
อือหือ
ก็มีแบบเพื่อน
อ่ะมีเพื่อนที่โดนจับเหมือนกัน <laughs> เพื่อนร่วมคุก
เพื่อนร่วมคุกอ่าเพื่อนชาวคุกเข้ามาอยู่ด้วย
อ่าเหมือนเพื่อนร่วมห้องรูเมทมีรูเมท
ใช่ใช่มันจะได้มีเรื่องราวเนาะทีนี้พอคนที่เข้ามาก็เหมือนโจเซฟสามารถที่จะทำนาย
อ่ะฮะ
อะไรหลายๆอย่างได้เหมือนสามารถรู้ได้ว่าคนเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตายละเดี๋ยวจะโดนฆ่าหรือว่าคนนี้จะโดนปล่อยอะไรอย่างนั้นเลย
อุ้ยแม่หมอ อ๋อ
นะคะก็มีกิตติศัพท์ที่เขาเลื่องลือกันเรื่องนี้ก็แพร่กระจายออกไปจนกระทั่งวันหนึ่งผ่านมาที่ฝั่งของฟาโรห์
อือหือ
ก็คือเป็นคิงของอียิปต์ในยุคนั้นเนาะฟาโรห์เขาฝัน
อืม อืม
คิดว่าฝันว่าอะไร
โอ้ยยาก <laughs> โยนแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ยาก ยากว่า เออเดาไม่ถูกเลยนะคะ
อ่ะ
ฟาโรห์เนี่ยเขาฝันว่ามีวัวอ้วนๆอ่าอ้วนท้วนสมบูรณ์อ่ะเจ็ดตัวด้วยกัน
อ่ะ อ่ะ
วัวเจ็ดตัวเนี้ยกำลังถูกวัวอีกเจ็ดตัวที่แบบผอมๆซูบๆแบบกิน
อ่ะฝันถึงพระโค
อ่าพระโค
พระโคผอมกินพระโคอ้วนเจ็ดตัว
ใช่
อ่า
พระโคก็ตายหมดเฮ้ยเราใช้คำว่าพระโคได้ไหมเนี่ยไม่ได้
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้โอเควัววัว
<laughs> ใช้คำว่าวัวนะวัวทั้งหมดเจ็ดตัวทีนี้ก็ฝันแบบเนี้ยหลายครั้งแล้วก็มีฝันติดต่อกันแต่ได้ใครได้ดูเป็นการ์ตูนเนาะคือมันไม่ใช่วัวกินวัวเขาอาจจะรู้สึกว่ามันมันดูโหดร้ายไปหรือเปล่า
อ่ะ โหด เด็กดูไม่ได้
ใช่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งเหมือนกับมีวัวอยู่แล้วก็มีเหมือนหอคอยสูงๆที่เป็นยอดข้าวเงี้ยก็ล้มทับวัวตายหมด
อืม อืม
นะคะก็เลยโจเซฟก็เลยถูกดึงตัวมาเพื่อที่จะทำนายความฝันของฟาโรห์
อ่า
อ่าฟาโรห์ก็บอกฝันไปเสร็จปุ๊บโจเซฟก็ฟันธงเลยว่า
ว่า
วัวเจ็ดตัวเนี้ยหมายถึงระยะเวลาเจ็ดปี
<chuckles> อ่ะ
อ่าเจ็ดปีหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
อืม
อืมคือมีข้าวมีน้ำมีสารอาหารครบหมดเลยนะคะแต่ว่าเจ็ดปีให้หลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาที่แห้งแล้งที่สุด
ก็คือเหมือนพระโคที่ตายไปเจ็ดตัวเงี้ยเหรอ
ใช่คือพระโคพระโคที่แบบอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเจ็ดปีนี้
อืม อ่าเจ็ดปีแรกแล้วก็เจ็ดปี
อ่า เจ็ดปีหลังก็คือสู้ผอบแล้วก็มากินวัว
ต่อมา
ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
แสดงว่าเขาทำนายไปสิบสี่ปีใช่ไหม
สิบสี่ปีถูกต้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะโจเซฟเลยเสนอว่าให้เราเหมือนเก็บเกี่ยวข้าวสารอาหารให้เรียบร้อยแล้วก็ตุนไว้
อ่า อืม
ตุนข้าวตุนอะไรไว้นะคะเพื่อจะได้กินอีกเจ็ดปีให้หลัง
อ่า
อืมในหนังก็คือเหมือนเขาจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นรูปปั้นน่ะใหญ่ๆเหมือนที่อียิปต์ทำเป็นทั้งหมดเจ็ดรูปด้วยกันนะแล้วก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรกันค่ะเก็บข้าวไว้ในนั้นนะคะแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริง
อ่า แล้วทำไมต้องเก็บในรูปปั้นอ่ะ
ๆมัน
<chuckles>
โอ้ยมันสไตล์อียิปต์มันต้องทำอะไรแบบ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคมันต้องมันต้องยิ่งใหญ่
เออ มันต้องปังไว้ก่อน
อ่ะโอเค
เนาะต้องใหญ่ไว้ก่อนนะคะก็โจเซฟก็ได้เป็นคนคุม
อ่าฮะ
โครงการนั้นไปโปรเจกต์นั้นไปนะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็แห้งแล้งจริงๆอืมก็เลย กลายเป็นว่าโจเซฟเนี่ยทำนายถูก
ก็ต้องได้รับการอวยยศแบบยิ่งใหญ่
เนาะ โอยยศเออก็เป็นคิงต่อได้เลยนะคะหลังจากนั้น
เป็นคิง แล้วคิงคนเดิมอ่ะ
ก็ก็ชราแล้วไง
อ๋อชนะแล้วจากไป
ใช่เพราะผ่านมาแบบเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะอ่าแล้วก็น่ะก็เป็นเรื่องราวของการที่เป็นการแนวคิดของการประกัน
อ่า อ่า
ว่าเราต้องเก็บออมอดออมก่อนเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในแบบวันข้างหน้าที่มันแบบ
อืม อืม
แลนแคนหรือว่าไม่แน่นอน
อืม
โหเรื่องราวจริงๆมีแค่นี้นะ <laughs> แต่เล่ามาตั้งแต่ถูกหมาป่ากินอะไรต่างๆอ่ะก็เป็น
อ่า
story หนึ่งที่มันอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง
อ่า
อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะนอกจากคัมภีร์ไบเบิลบีมีแบบเรื่องอื่นๆไหม
อ่ามันมีความเป็นมาของประกันอีกอีกด้านหนึ่งเนาะก็คือเมื่อประมาณห้าพันปีก่อนคริสตศักราชนานไหม
อืม นานนะ
อ่ะเขาบอกว่าชาวบาบิโลนรู้จักไหมชาวบาบิโลน
อ่าเราเราเคยเรียนนะเราเรียนที่เดียวกันเราเคยเรียน
<laughs> อ่ะเขาบอกว่าชาวบาบิโลนที่อยู่ในลุ่มน้ำที่อยู่แถวลุ่มน้ำยูเฟรติส
อืมชื่อคุ้นชื่อคุ้นมาก
คุ้นๆ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเมื่อก่อนอะชาวบาบิโลนเขามีการเหมือนแบบส่งสินค้าวัตถุดิบผลผลิตไปให้เมืองต่างๆใช่ไหมเหมือนไปค้าขายแหละทางเรือ
อืม
ทีนี้เหมือนเขาก็ต้องใช้แรงงานทาสบริวารในการแบบไปส่งสินค้าไปทำการค้าขายใช่ไหม
อืมใช้ทาสกันเยอะเลยเนาะยุคนั้นอืม
อ่าใช่ใช้ทาสอย่างเดียวแต่ทีนี้การค้าขายมันติดขัดเนื่องจากว่าระบบของเขาอะค่ะคือการที่เอาทาสเนี่ยไปส่งสินค้าแต่ว่าทาสตัดสินใจเองไม่ได้นะ
อืม
จะไปติดต่อผู้ซื้อก็คือเหมือนไม่สามารถตัดสินใจเองได้อะได้แค่ไปส่งของก็ต้องรอเจ้านายในการคอยบอกว่าตัดสินใจยังไงจะตกลงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็เลยเหมือนแบบมัน ช้า
อืมไม่ทันใจวัยรุ่นโอเค
เขาก็เลยไม่ทันใจ ถูกต้องเขาก็เลยเปลี่ยนระบบเป็นระบบพ่อค้าเร่
อ่าพ่อคาเล่แบบหาบอ่าประมาณนั้น
พ่อค้าเร่ อ่ะใช่คิดภาพออกใช่ไหมพ่อค้าเร่ก็คือเหมือนแบบเป็นพ่อค้าหลายๆคนไปส่งไปตามเมืองต่างๆคือไม่ได้แบบว่าเป็นรวมศูนย์และไม่ได้รวมที่เจ้านายคนเดียว
อ่ะกระจายกันออกไปเนาะอืม
เป็นกระจายศูนย์ก็คือให้พ่อค้าเร่ไปแต่ละเมืองแต่ทีนี้มันจะรู้ได้ไงว่าพ่อค้าเร่เขาไม่โกงอ่ะ
เออยากจับตัวยากไม่มีอะไรแทร็กเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เออใช่ไหม ใช่จะเอากำไรกลับมาให้เขาหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ทีนี้เขาทำไงให้ทาย
อืม ทำไมอ่ะ
<laughs>
โอ้ยยากมากเลยต้องประกันอะไรหรอประกันอะไรหรือเปล่าต้องประกันอะไรหรือเปล่า
เราต้องประกันก็ต้องมีหลักประกันแต่ว่าทีนี้เขาเอาทรัพย์สินทั้งหมดเอาบ้านเอาที่ดินที่พ่อค้าเร่คนนั้นมี
อ่ามีบ้านมีรถไหม
ใช่บ้านรถ
อ๋อรถยังไม่
ไม่มี
มีแต่เกวียนอ่า
เอาเอาบ้านเอาที่ดินเอาทุกอย่างแต่ว่ารวมถึงเมียกับลูกด้วย
โอ้เอาลูกเป็น
เอาลูกเมียไปเป็นหลักประกัน
อืม
เป็นการบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อค้าเร่อะไม่เอากำไรกลับมาไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะก็คือเขาจะริบลูกเมียไปเป็นทาสแล้วก็เอาสินทรัพย์ทั้งหมดอะไปเป็นของเจ้าของสินค้า
โหมันโหดจริงๆ <laughs> โหดมากคือเออคิดว่าแบบเขาได้เงินกันเป็นล้านไหมเนี่ยขนส่งทีนึงใช่ไหม
โหด ก็คือ เออ มันต้องคุ้มนะเอาลูกเมียไปเป็นหลักประกันอะ
เออขนาดนั้นเลยอ่ะยังไงต่อ
อืม แต่ทีนี้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไงมันไม่แฟร์เพราะแบบอยู่ดีๆใช่คือประเด็นคือพ่อค้าเร่บางคนเขาไม่ได้อยากโกงแต่ว่าบางคนก็ถูกโจรปล้นเอาเอาสินค้าไป
เออไม่แฟร์ อ่ะไม่ได้ตั้งใจ
ใช่แต่ว่าลูกเมียนั้นต้องไปเป็นทาสอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบรวมตัวกันแล้วก็ทำข้อตกลงใหม่ ข้อตกลงใหม่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพ่อค้าเร่เนี่ยออกไปแล้วเกิดโดนโจรปล้นหรือว่าแบบสมมติว่าเขามีการปกป้องสินค้าแล้วว่าแต่มันทำไม่ได้อะถ้าแบบเนี้ยเขาก็จะไม่โดนริบทรัพย์สินแล้วก็ลูกเมีย
อืม อ่าลุกขึ้นสู้ว่างั้น
ใช่คือให้มันแฟร์ขึ้นนะคือถ้าเกิดว่ามันแบบเขาไม่เอากำไรกลับมาก็ริบไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเขาก็อันนี้ก็ต้องเหมือนแบบให้ความเป็นธรรมกับเขาก็คือต้องไม่ริบทรัพย์สินแล้วก็ลูกเมียเขา
อ่าโอเค
อืม ซึ่งแนวคิดเนี้ยมันก็ถูกเหมือนแบบใช้แพร่หลายขึ้นเพราะมันแฟร์ระหว่างพ่อค้าเร่กับเจ้าของสินค้าอืม
อืม
ก็อันนี้เป็นอีกแนวคิดหนึ่งเนาะเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นของการประกันอืม
หลักประกัน โอเคเริ่มจากประกันเมียก่อน
<laughs> ประกันเมียประกันลูกประกันสินค้าประกันทรัพย์สิน
เออ แต่อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่าแบบเราเอาลูกเมียเป็นหลักประกันในการ
อ่ะ โหดร้ายเนาะ
ขายของเออคือเคยเห็นแค่ในแบบละครอ่ะ
เออ
อ่าแต่อันนี้ก็
อ่ะดูละครจากจากวงวง
เออ <laughs> บ่อยหรือว่าละครซีรีส์เกาหลี
<laughs> อ่า
ยุคก่อนก็จะประมาณนี้
อ๋อซีรีส์เกาหลีมีเอาลูกเมียไปเป็นหลักประกันด้วยเหรอ
มี
อ๋อเหรอ
<laughs> เรื่องไหนจำไม่ได้อย่าถามนะคะอืมแต่นอกจากอันนี้คือฝั่งบาบิโลนใช่ไหมฝั่งยุโรปยุโรปฝั่งโซนแบบตะวันตกไปนะคะ
อ่ะโอเค อ่า อ่า
แต่ว่ามีเรื่องราวของฝั่งเอเชียด้วยตะวันออก
อ่า
นะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล
อ่าเริ่มใกล้เข้ามา
ใช่แล้วก็เกิดในประเทศที่ใหญ่ด้วยในเอเชียประเทศอะไรคะ
ประเทศไทย
ประเทศไทยใหญ่ <laughs> ไม่ใช่
ประเทศถ้าใหญ่สุดก็ต้องจีนแหละ
ประเทศไทยไม่ใหญ่พอ อ่ะใหญ่สุดจีนนะคะซึ่งจีนน่ะเขาก็ขนส่งสินค้ากันเยอะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีแม่น้ำแม่น้ำหนึ่ง
รู้อันนี้รู้เรียนสังคมมา
อ่ะเรียนสังคมมาแม่น้ำอะไรคะ
แยงซีเกียง
แยงสีเกียงถูกต้องอ่ะสิบคะแนน
ถูกปะ
ถูกต้องค่ะก็ในแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยเขาส่งขนส่งสินค้ากันเยอะเนาะแล้วก็แม่น้ำเนี่ยไม่ได้แบบไหลเบาอ่ะเออแม่น้ำไหลเชี่ยวไม่เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาประเทศไทย
อ่ะ เหรอ แม่น้ำเจ้าพระยานิ่งๆเหรอ
มันก็ดูนิ่งอยู่นะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ <laughs> อ่าโอเคโอเค
อ่ะถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีเรือก็ดูนิ่งอยู่ แต่ว่าด้านบนไม่ค่อยแน่ใจว่านิ่งไหมนะคะก็แยงซีเกียงเนี่ยเป็นที่ขนส่งแล้วเรือก็เหมือนกับอับปางกันเยอะ
โอเค อืมอืม
เรือล่มกันเยอะเพราะว่าเจอแบบทั้งคือโซนนั้นอ่ะมันไม่ได้อากาศอากาศแบบบ้านเราไงมันเป็นอากาศแบบเดี๋ยวเจอพายุหิมะบ้างอะไรบ้างนะคะฝนตกหนัก
อืม อ่าอากาศแปรปรวน
ใช่ทีเนี้ยก็เรือจมแล้วสินค้ามันก็เสียหายอ่ะก็พังไปหมดนะคะทีนี้เขาเลยเปลี่ยนจากการที่พ่อค้าเนี่ยเอาสินค้าทั้งหมดไปไว้ในเรือลำเดียว
อืม อืม
เป็นการกระจายสินค้าไป
อืมอืม
สมมติเรามีสินค้าอยู่ทั้งหมดสิบกล่องเราก็กระจายไปลำละกล่องลำละกล่องทีนี้สมมติเรามีสิบลำใช่ไหม
อ่ะ
เกิดล่มไปสักสองลำมันก็ยังอยู่อืมมันก็ยังเหลือแปดที่สามารถเอาไปขายไปส่งต่อได้ค่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง
ก็ยังเหลือแปด อ่า อืม อ่า
อ่าคล้ายๆ
อ่าเริ่มเห็นภาพเริ่มเห็นภาพ
อ่าคล้ายๆกับยุคปัจจุบันเลยที่เขาบอกว่าให้เรากระจายความเสี่ยงนะเอาเงินไปลงในธนาคารบ้างประกันบ้างสลากบ้างกองทุนบ้าง
หุ้นบ้างอ่า
อืมใช่เผื่อว่ามีอันไหนที่มันแบบไม่เป็นไปตามคาดอ่ะมันก็ยังอยู่ต่อไปได้
อ่า
อ่าอันนี้คือฝั่งของฝั่งเอเชียนะคะทางเรือแม่น้ำแยงซีเกียงนั่นเองมีแม่น้ำอีกไหม
อืม <laughs>
<laughs> ไหนขอแม่น้ำอีกสักแม่น้ำ
เอออันนี้ อันนี้ไม่แม่น้ำแล้วแต่ว่าใกล้ขึ้นมาก็คือเป็นชาวยุชาวโรมัน
อ๋อไม่แม่น้ำ อืมโรมันและนี่กระโดดกระโดดกลับไปโรมัน
อ่าชาวโรมัน เป็นเมื่อกี้เท่าไหร่นะสามพันปีก่อนคริสตศักราช
สามพันปี
อันนี้ชาวโรมันสองร้อยปีก่อนคริสตศักราช
ใช่ อ๋อผ่านมาไกลแล้ว
ใช่เมื่อกี้มันคือการกระจายสินค้าเข้าไปในเรือแต่ละลำแล้วก็มีเรือหลายๆลำไปใช่ไหมแต่ชาวโรมันเขาไม่คิดแบบนั้นเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเรือหนึ่งลำอ่ะเขาไม่ใช่เจ้าของหนึ่งคนแล้ว
อืม
ปกติคือเรือหนึ่งลำก็เป็นเจ้าของหนึ่งคนใช่ไหมอ่ะเป็นชื่อบีมแต่คราวนี้เรือหนึ่งลำอ่ะเราจะหารร่วมหุ้นกันเรือหนึ่งลำอาจจะแบบเจ้าของคือมีไว้มีบีมีเพื่อนอีกสี่ห้าคน
อ่าเป็นชื่อบีม อืมโอเค
แล้วก็เราก็ลงลงเงินในเรือหลายๆลำทีนี้พอถ้าเกิดว่าเราเอาเรือออกไปสิบลำใช่ไหมเราล่มไปสองเท่ากับว่ามันก็จะหายเงินจะหายไปแค่ส่วนหนึ่ง
อ๋อสมมติว่าเป็นชื่อบีมคนเดียวแล้วลงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หายไปร้อยบาทถูกไหมแต่ถ้าเป็นชื่อบีมไว้ลำนี้ลงก็คือเราหายคนละห้าสิบ
อืม อ่ะ ใช่ถูก ใช่ถูกต้องเหมือนเป็นการแบบกระจายความเสี่ยง
อ่า
จำกัดความเสี่ยงลง
ร่วมหุ้นประมาณนั้น
อืม รวมหุ้นใช่
อ่าโอเค
อ่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันแบบ safe ขึ้นไหม
safe ขึ้นใช่โอ้ทำไมเขาฉลาดจังเลยคนเมื่อก่อน
อ่า <laughs> เอามันผ่านมานี่ไงผ่านมาประมาณสองพันกว่าปีเขาก็เริ่มแบบเออมีการพัฒนา
เนาะ อ๋อ โอเคแต่ถามว่าประเทศไทยอยู่ไหนนะ
<laughs> ประเทศไทยยังไม่มา
<laughs> ยังไม่ยังไม่อยู่ในเรื่องราวตรงนี้
อ่าใช่
นะคะอันนี้เขาแบบโอ้เมืองนอกเขาคิดกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
อ่า นอกจากโรมันมีอะไรอีกไหม
โอ้โรมันมีอีกนะคะก็คล้ายๆกันอันนี้มาจากบาบิโลนลงมา
เป็น
เออเป็นฝั่งของชาว
ชาวอะไรนะ
ชาวอะไร โอเคจำได้แล้วชาวลอมบาร์ด
อ่ะโอเค ลอมบาร์ด
อ่าลอมบาร์ดจริงๆชาวลอมบาร์ดเนี่ยเขาเป็นชาวยุโรปเหนือ
อ่า
ยุโรปเหนือแล้วเขาก็เหมือนแบบสุดท้ายมาตั้งรกรากอยู่แถวอิตาลีนะคะมาตีโซนอิตาลีก
อ่าฮะ
็ จะมีอิทธิพลแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณแบบปีคศห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเขาก็ได้เหมือนกระจายไปทั่วยุโรปไปแบบฝั่งอังกฤษด้วยอะไรด้วยนะคะเขาก็เอาแนวคิดของการแบบกู้เงิน
อ่าอ่าอ่า อืม
อ่าสัญญาเงินกู้เนี่ยมาใช้ด้วยนะคะแนวคิดนี้มันมาตั้งแต่ช่วงยุคบาบิโลนละ
อืม
อ่าก็คือเหมือนมีสัญญาที่ชื่อว่าบัตตมรี
อืม
ก็คือเป็นการ
บอททอมรี่
ใช่เอาสินทรัพย์มาค้ำประกัน
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนสินทรัพย์ที่ค้ำประกันได้ก็ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
อะไรอ่ะบ้าน
อืมบ้านไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ที่ดิน เมียลูก <laughs> เมียลูกอีกแล้วเหรอ
<laughs> เมียยิ่งใหญ่ใช่ไหมอาจจะไม่ใช่เป็นการเอาเรือ
อ่าเรืออีกละ
เรือ อ่าเอาเรือมาค้ำประกันใช่เพราะว่าเรือมันมันเป็นแบบยานพาหนะที่สำคัญในช่วงนั้นเนาะก็เรือมาค้ำนอกจากนั้นนอกจากเรือก็จะมีพวกการเอาสินค้ามาค้ำประกัน
ไม่จบกับเรือ อ่า อืม
อืมแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณเจ็ดร้อยปีอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนถ่ายจากการที่เอาอะไรมาค้ำแล้วกู้เงิน
อืม
เป็นการที่เราจ่ายค่าธรรมเนียม อ่าหรือ
หมายถึงว่าจ่าย
จ่ายค่าธรรมเนียมให้กับคนที่รับประกันเรา
ก็คือคนที่ออกเรือเนี่ยต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
อ่า ใช่
อ๋อ
สมมติว่าคุณจะออกเรือใช่ไหมเอาตังมาส่วนหนึ่งสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าพรีเมียม
อืม
อ่าพรีเมียม
<laughs> คุณคุณละ
หรือว่าเบี้ยประกันภัยนั่นเองนะคะซึ่งพอเราจ่ายตังไปปุ๊บสมมติว่ากลับมาแล้วทุกคนปลอดภัยก็ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรเกิดขึ้นตังเราไม่ได้นะ
อ่ะ อืม อืม
แต่ว่าถ้าออกไปแล้วเกิดสินค้าเสียหายเรืออับปางต่างๆตัวคนที่ออกเรือเนี่ยก็จะได้เงิน
อ่าจริงๆมันหลักการเหมือนการจ่ายประกันในปัจจุบันเลยใช่ไหมอ่า
ใช่เหมือนประกันรถประกันบ้านพวกเนี้ยแบบจ่ายเบี้ยนิดหน่อยแล้วถ้าเกิดอะไรก็คือได้ได้ชดเชยค่าเสียหาย
อ่า เป็นเงินก้อนใหญ่
จำนวนมากถูกต้องอืมนี่คือโอ้ย้อนมาตั้งแต่แบบบาบิโลนมาถึงนู่นนั่นนี่
อืม ตั้งแต่ห้าพันปีก่อนคริสตศักราชตอนนี้ปีไหน
อ่า โอ้อันนี้พอมาถึงช่วงยุค ท้ายๆของตอนเนี้ยเขาเริ่มมีสัญญาเป็นสัญญาประกันภัย
อืมอืม
แบบขนส่งทางทะเลฉบับแรกของโลกนะคะก็เขาได้เซ็นกันในช่วงแบบปีอ่าหนึ่งสามสี่เจ็ด
อืม อ่า
อ่าใช่ที่ที่อิตาลีอันเนี้ยเป็นสัญญาฉบับแรกเรื่องของการประกันขนส่งทางทะเล
อันนี้เป็นฉบับแรกของโลก
ใช่ถูกต้อง
อันนั้นมัน
มีฉบับที่สองของโลกไหมคะ
<laughs> มีแต่อันนี้ไม่รู้ฉบับที่สองหรือเปล่าแต่ว่าที่บิมรู้คือเอ่อช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดอืมก็คือที่อังกฤษเนี่ยเมื่อก่อนมันจะแบบมีการค้าขายทางเรือค่อนข้างเยอะกว่าทางยุโรปเนาะเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงเกี่ยวกับเอ่อการเดินทางทางเรืออะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะอุ๊ยใช้คำว่าค่ะแล้วรู้สึกแปลกๆการกระจายความเสี่ยงในการเดินทางทางเรือเนี่ยมันจะแพร่หลายในอังกฤษเนาะ
อืม อืม
หลังจากนั้นเขาก็เลยเหมือนทำสัญญาตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เป็นหลักฐานจริงๆด้วยแหละว่าเราเจอสัญญาฉบับนี้นะชื่อสัญญา The Broke Sea Insurance Policy
ชื่ออย่างเท่ The Broke Sea
ชื่อเท่มาก ใช่ซึ่งเป็นสัญญาที่ทำขึ้นในปีเอ่อหนึ่ง ห้าสี่เจ็ด หลังจากของอิตาลีสองร้อยปี
อืม สองร้อยปีเป๊ะๆเลย
อืม
ใช่
ก็คือเป็นสัญญาที่เอ่อเป็นการเหมือนบันทึกระบุว่าถ้าเกิดจะออกเรือเรือหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะระบุเลยว่ามีสินค้ามูลค่าเท่าไหร่เรือมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็จะมีนายธนาคารหรือไม่ก็เป็นบุคคลอื่นๆที่เขาจะมารับประกันความเสี่ยง เขาก็จะมาเซ็นรับประกันความเสี่ยงแล้วก็บอกว่าเออเขาจะรับประกันอยู่ที่มูลค่าเท่าไหร่
อืม อ๋อมันเหมือนกันแหละแค่ว่ามันค่อนข้างละเอียดมากขึ้นเพราะว่าคำนวณแบบทุกอย่าง
ใช่ ใช่ ใช่มีการคำนวณรายละเอียดมากขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนเขาคนที่มารับประกันความเสี่ยงอะค่ะเขาก็จะได้เงินที่เรียกว่าเบี้ยประกันนี่แหละเหมือนของเหมือนของ
อ่ะเป็นพรีเมียมเหมือนกัน
ใช่เป็นค่าพรีเมียมเหมือนกันเหมือนกันเลย
อืม
ซึ่งจริงๆอาจจะเห็นได้ว่าแบบเมื่อก่อนอะเนาะมันจะเริ่มจากการประกันภัยประกันทรัพย์สินสินค้าเนื่องจากว่าเหมือนคนเราอาจจะเห็นเขาเรียกความสำคัญของ
ของคนไม่เท่าสมัยนี้เมื่อก่อนคือชีวิตคนไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นแหละเนาะแต่ว่าสินค้าสำคัญ
อ่าใช่ อืม ใช่เพราะว่าคนค่าแกงกันง่ายอะเออ
เออ ใช่ใช่แต่พอยุคนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปละอ่ะคนก็จะเริ่มมีมูลค่ามีความสำคัญมากขึ้น่
ใช
นะคะจากเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องประกันภัย
อืม
แต่ถามว่ามันมาเริ่มต้นช่วงของยุคแบบประกันชีวิตได้ยังไงจริงๆมันก็มาจากช่วงนี้นะเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
มันเอ่อเริ่มคุ้มครองเรื่องของคนที่เดินเรือมากขึ้น
ใช่จากเริ่มแรกประกันมูลค่าสินค้าประกันเรือตอนหลังก็เริ่มมาประกันนายเรือประกันคนที่โดยสารทางเรือไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็เริ่มเป็นการจากประกันภัยเริ่มเปลี่ยนมาเริ่มแบบขยายมาเป็นการประกันชีวิตมากขึ้นอืม
อืมจะเห็นว่าเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะแบบไปทางทะเลมากกว่าเพราะความเสี่ยงเยอะแต่ทีเนี้ยมันค่อยๆกระจายมาฝั่งทางบก
อ่ะ ใช่ อ่า
แล้วก็ค่อยอากาศ
<laughs>
<laughs> แต่อากาศเนี่ยมาหลังสุดแหละ
อ่า
นะคะ
ก็คือตามวิวัฒนาการของเทคโนโลยี
ใช่ถูกต้องแล้วก็ขอเล่าเสริมอีกนิดนึงเนาะเรื่องของประกันชีวิตนะคะจริงๆแล้วเรามีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ่ะ เราเหรอ <laughs> อันนี้นอกสคริปต์
<laughs> ไว้ก็ได้ <laughs> นอกสคริปต์คือเล่าเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเหมือนจุดกำเนิดเล็กๆของประกันชีวิตซึ่งไม่ได้ถูกระบุว่าเกิดขึ้นในปีไหนยังไงนะคะแต่ว่าเป็นเป็นช่วงที่คนเริ่มหาปลาละ
<laughs> อ่า
<laughs> โดยการโดยสารทางเรือ
นะ อ่าตอนแรกส่งของตอนนี้หาปลา
<laughs> ไม่รู้ว่ายุคไหน หาปลานะคะเขาบอกมีหมู่บ้านหมู่บ้านนึง
อืม
ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี้ยเป็นชาวประมงทั้งหมดเลยนะก็จะทำงานหาเงินโดยการแบบออกไปล่าปลานู่นนั่นนี่นะคะมาขายแล้วคนในหมู่บ้านอ่ะโดยปกติเขาอยู่เป็นครอบครัวเนาะในครอบครัวเนี่ยสมมติมีห้าคนก็มีพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะใครเป็นคนหาเงินบีม
อืม อืม อ่ะ พ่อมั้งผู้ชายอ่ะเมื่อก่อนผู้ชายทำงานผู้หญิงทำงานบ้าน
พ่อ อ่ะ ผู้ชายที่เป็นวัยกลางคนทุกคนก็ต้องออกไปแบบหาปลาถูกไหมส่วนที่เหลือก็คือเลี้ยงลูก
อ่ะใช่ใช่ใช่ อ่า ถูกใช่ไหมเมื่อกี้ที่
ทำกับข้าวถูกต้อง
<laughs>
<laughs> ถูกต้องค่ะอ่ะก็คนหลักเนี่ยออกไปหาปลาหาเงินนะคะทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ในหลายๆครั้งคือออกไปปุ๊บอาจจะเจอพายุหรือว่าอุบัติเหตุหัวหน้าครอบครัวไม่ได้กลับมาบ้าง
อ่ะ อืม อืม
อ่ะแล้วลองนึกภาพสมมติมีกันแบบห้าคนพ่อแม่ลูกอ่ะพ่อหายไปแล้วคนหนึ่งอีกสี่คนทำไง
อดตาย
เออก็ยากมากเนาะ
<laughs> ไม่ก็แม่ต้องออกเรือเอง
แม่ออกเลย <laughs> กำลังคิดภาพแบบกำลังถือหอกอะไรเงี้ย ก็ยากมากเนาะในการหาเงินยิ่งเฉพาะในยุคนั้นไม่เหมือนยุคนี้นะคะ
อ่ะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นทุกคนในหมู่บ้านที่จะออกไปล่าป่าเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะออกอ่ะให้เอาเงินมาลงในขัน
อืม
อ่ะลงขันกันนะคะ เป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะแต่ว่าเท่าๆกัน
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าออกไปแล้วแบบมีสักบ้านหนึ่งอ่ะที่หัวหน้าครอบครัวไม่ได้กลับมา
อืมอืม
ก็จะได้เงินกองนี้ไปเลย
อ่า
ก็เหมือนกับเราทำประกันชีวิตนั่นแหละ ลงเงินจำนวนน้อยๆ แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรก็คนนั้นก็มาเอาเงินก้อนใหญ่ไป
อ่า
แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยให้สามารถอยู่ได้แบบทั้งชีวิตเนาะ แต่ก็ช่วยบรรเทาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อ่าเหมือนหลักการสี่แลกร้อยปะ
สีแรกร้อยคืออะไรนะคะบีม
<laughs> สี่แลกร้อยที่แบบว่ามันเหมือนการที่เราลงเงินจำนวนเล็กๆอย่างเช่นแบบลงเงินสี่บาท
อืม
ทุกคนลงเงินสี่บาทเป็นเงินแบบก้อนเล็กๆใช่ไหมคะแต่พอเกิดเหตุไม่คาดฝันหรือแบบเกิดเหตุต้องใช้จริงๆอ่ะเราได้เงินก้อนใหญ่มาก็คือเป็นเงินหลักร้อย
อืม
อืมคุ้มไหม
คุ้มอ่ะ ใช่
แต่ไม่อยากคุ้ม
ไม่อยากคุ้ม ใช่ ไม่มีใครอยากคุ้มหรอก
เออ
เนาะ ก็คล้ายๆกับสมมติเรา เราบอกว่าเราอยากได้ประกันชีวิตสักล้านหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม เราก็ใช้เงินสี่หมื่น
ใช่
อ่าสี่หมื่นต่อปี
ในการซื้อ
ใช่ ในการซื้อ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนค่าเฉลี่ยกลางๆแล้วกันนะคะ
อืม
สำหรับแบบชายวัยกลางคน แต่ถ้าอายุน้อยๆมันก็จะไม่ได้เท่านี้เนาะจะถูกกว่านั้นอีก
ใช่ใช่มันก็จะถูกกว่านั้นใช่
สองแลกร้อยอะไรแบบนั้น
อืม
ยังทำได้เลยนะคะ โอ
ก็เรียกว่าคุ้มแต่ไม่มีใครอยากคุ้ม
้ คุ้ม <laughs> ถูกค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่โอ้ยุคไบเบิลเนาะ ยาวมาเยงซีเกียง บาบิโลน
ข้ามบาบิโลนต้องเป็นบาบิโลนก่อน
อ่ะข้ามบาบิโลนก่อนนะคะ ไปเยงซีเกียงนะคะ แล้วก็มาแบบ
โรมัน
โรมันอิตาลี
อิตาลีอังกฤษ
อังกฤษนะคะ เรียกว่าเป็นจุดกำเนิดมาจนถึงใกล้ๆยุคปัจจุบันแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะ สนุกกันไหมคะ <laughs> สิ่งที่อยากถาม
<laughs> สนุกไหมนะคอมเมนต์คอมเมนต์บอกหน่อย
นะคะ อืม ใช่ค่ะ ก็จริงๆต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของคปภ.ด้วยนะคะ
คอปพ
เขาก็มีเขียนไว้ เราก็เอามาเล่าให้ฟังกันแบบสนุกๆละกันนะคะแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ครบนะบีม
อืม ขาดที่ไหนอ่ะ
ขาดบ้านเรา
ขาดประเทศไทยโอเคขาดประเทศไทย
ใช่ ขาดประเทศไทยนะคะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเอามาใส่ในคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อย
ยาวไปอืม
อืม ไว้มาเป็นแบบ อี พี ถัดๆไปดีกว่าเนาะ
อยากรู้ไหมอ่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ฝากคอมเมนต์นะ เดี๋ยวไม่มีคนคอมเมนต์ทำไงบี
แต่ถ้า แต่ถ้าถึงทุกคนไม่อยากรู้เราก็มาเล่าอยู่ดี
ใช่ค่ะ เราก็จะมาเล่าอยู่ดี โอ้ สนุกนะคะก็อยากมาแบบเล่าแบบเหมือนกับว่าสิ่งที่เราได้รู้เนาะ
ค่ะ
มาแชร์กันนะคะ
อืม
ว่าจุดกำเนิดมันเป็นยังไง เดี๋ยวไงเรามาดูใน อี พี หน้า
ว่าจุดกำเนิดประกันของประเทศไทยเป็นยังไง
อ่า ใช่ หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นก็ได้ ใครจะไปรู้
<laughs> ถ้ามีคอมเมนต์มาก็อาจจะเปลี่ยนไปตามนั้นก็ได้เราเปลี่ยนได้ตลอดอยู่แหละ
<laughs> ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาเล่าจุดกำเนิดของประกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับพวกเราเพื่อนรักนักวางแผ
นักวางแผ น
น ก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวฝากช่องของพวกเราสองคนไว้ด้วยนะคะ
โอเค ค่ะ Money Besure นะคะ
InsureThings ค่ะ สามารถที่จะกด อ่า กดตามด้านล่างได้เลยนะคะ
อ่า
หรือว่าสแกนได้เลยนะคะ
สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะฝากติดตามหน่อยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ไว้กับบีมก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>